นี่เขาเรียกว่าทันเวลาโอ้โหถ้าพี่แม่งช้ากว่านี้ไปวิเดียวนะ เห็นไหม
แป๊บเดียวครับครับนะครับ
อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขทันเวลาชัยชนะเล็กๆน้อยๆทำไมเราจะมีความสุขไม่ได้นี่ไงกับเรื่องแค่นี้เองโอเคพี่แค่ยกตัวอย่างอะแต่เราชื่ออะไรตอนนี้
ชื่อกายครับ
กายอายุเท่าไหร่
20ครับ
กายทำอาชีพอะไร
เรียนครับกำลังเรียนอยู่
กายมีอะไรคุยกับพี่ครับ
มันเบื่อนะช่วงนี้
ทำไมเบื่อวะ
ผมอกหักด้วยแบบเห็นชีวิตคนอื่นมันมีอะไรทำแบบเหมือนชีวิตเรามันว่างๆอะฮะ
นะขอดูพื้นเพหน่อยดิมึงคนกรุงเทพต่างจังหวัด
คนใต้ครับนะ
คนใต้จังหวัดอะไร
หาดใหญ่ครับ
ทะเลมาอยู่ตรงไหนนะหาดใหญ่อะ
ฝั่งสงขลาครับนะ
ฝั่งสงขลาใช่ไหม
คนหาดใหญ่
มึงเคยอยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
มึงมีมอเตอร์ไซค์ไหม
มีครับมี
มึงเคยรู้สึกไหมว่าถนนหนทางสภาพแวดล้อมอากาศบ้านเมืองของกินแถวหาดใหญ่อะมึงเคยรู้สึกไหมว่ามึงอยู่ในที่ที่น่าอิจฉาหรือมึงก็เฉยๆเพราะมึงชินมึงเลยรู้สึกเบื่อ
ใช่ <chuckles>
ใช่หาดใหญ่นะมีร้านข้าวต้มชื่อซ้ออึ้งสองอ่ะเคยไปกินป่ะ
ไม่เคยครับแต่รู้จัก
ซ้ออึ้งสองนะกูอ่ะอยากเข้าไปดูในครัวกูเคยแง้มแง้มดูครัวนะในครัวเหมือนมีแสงสีทองอ่ะเหมือนเทวดากำลังทำอยู่อ่ะเหมือนในครัวนั้นมีแต่เทวดาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะทุกอย่างซ้ออึ้งสองแม่งอร่อยมากยำไข่เยี่ยวมาโง่ๆมันไอ้เหี้ยอร่อยมากมึงจำได้ไหมมิวมึงอยู่ในจังหวัดที่มีซ้ออึ้งนะมึงเบื่อได้ยังไงกูจะไปกินทุกวันจนวันตายเลยเหี้ยกายมึงไม่ได้มีปัญหาอะไรน้องมึงแค่ไม่อยู่กับปัจจุบันขี่มอเตอร์ไซค์เล่นในหาดใหญ่ข้ามไปสงขลาอากาศดีเฮียมอใช่หาดใหญ่มอใช่ไหม
ครับผม
สาวแจ่มเฮียมึงอายุ20โถกายมีแฟนได้ยังเนี่ย
เพิ่งอกหักครับนะตอนเนี้ยโควิด
โอ้ช่างแม่งดีเลยอยู่หาดใหญ่อย่ามีแฟนเพราะว่าสาวแจ่มมาก
ปรึกษาเรื่องความรักเลยนะ
ทำไม
เลิกกับแฟนนะ
เลิกไปแล้วใช่ไหม
ครับเลิกไปแล้ว
เลิกไปแล้วก็แล้วกันไปสิง่ายไหมฟังเหมือนง่ายแต่มึงไม่เคยคิดแบบนี้ถูกไหม
เรื่องความรู้สึกมันไม่ง่ายอะนะ
เฮ้ยแต่มันไม่ยากครับเพราะเราไปเชื่อว่ามันไม่ง่ายมันเลยไม่ง่ายเว้ยมึงจำทริคนี้ไว้เฮียอะไรก็ตามมึงกระโดดเข้าไปในสนามนะถ้าสมมติว่ามึงเป็นนักมวยนะมึงต่อยมวยไหม
ต่อยครับ
ถ้ามึงขึ้นสังเวียนนะถ้ามึงคิดนะมาไอ้เฮียกูจะฉีกมันเป็นชิ้นๆมึงจะชนะและมีแนวโน้มที่จะชนะมากแต่ถ้ามึงไอ้เชี่ยกูจะรอดไหมคิดให้ดูเก่งว่ะกูแม่งกูตายแน่ไอ้เฮียมึงมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้มึงบอกว่าความรู้สึกแม่งเป็นเรื่องยากว่ะมันจะยากขึ้นมาทันทีสำหรับทุกคนที่แม่ง move on ไม่ได้ถ้ากูบอกมึงว่าเลิกแล้วก็แล้วกันสิวะเพราะว่าความทรงจำและอดีตมันจะค่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆเอง
ผมเคยฟังที่นันเน็กพูดว่าเรารู้ว่าเราคบคนนี้แล้วมันก็เหี้ยกับเราแต่ว่า
เขา เอาอย่างนี้นะความรักที่จบไปแล้วเนี่ยเหมือนรถเมล์ที่มึงขึ้นไม่ทันแทนที่มึงจะหันหน้าไปมองตูดรถเมล์ที่มันค่อยๆหายไปเปลี่ยนเป็นหันอีกด้านแล้วดูรถเมล์ที่มันกำลังจะมาสิน้องเพราะมันคือปัจจุบันเพราะมันคืออนาคตนะแล้วมึงอายุ20เฮียกู51แล้วนะกูจำไม่ได้แล้วว่าตอนตั้งแต่กู20ถึง51นะกูคบมาอีกกี่คนน่ะกูจำไม่ได้จริงๆเพราะนั้นมึงยังต้องพบเรื่องราวอีกมากกายมึงมีแฟนมากี่คน
สองคนนะ
แปลว่าในชีวิตนี้มึงเคยเห็นจิ๋มผู้หญิงจริงๆ2อันถูกไหมถ้าไม่นับในคลิปอ่ะเฮียมันมีเป็นร้อยๆแบบเลย มึงเคยบีบนมคนจริงๆแค่4เต้าเองถูกไหม
ครับนะ
มันมีเป็นโหเหี้ยเป็นร้อยๆเต้าเลยจริงมันมีมากจริงๆเก็บชีวิตไปพบเจอเรื่องเหล่านี้หน่อยนี่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคือมึงอยู่หาดใหญ่ที่มีมอไอสัตว์และมึงอยู่จังหวัดที่มีร้านซออึงด้วยมึงจะมีความทุกข์ไม่ได้เหี้ยเสียของชิบหายโอเคนะมึงมีความสุขได้ทันทีเนาะทำสิ่งเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องถามแฟนเลยด้วยซ้ำเพราะมึงเป็นคนโสดครับโชคดีที่มึงโทรติด
ผม โอเคครับนะ ครับครับ ครับ ครับขอบคุณครับนะ
เห็นไหมกูพากายออกจากความรู้สึกนี้ได้จริงๆ